只喜欢你 รักคุณคนเดียวเท่านั้น 只喜欢你 รักคุณคนเดียวเท่านั้น 亲爱的，老实告诉我 ที่รักคะ คุณบอกกับฉันตรงๆ 亲爱的，老实告诉我 ที่รักคะ คุณบอกกับฉันตรงๆ 你到底喜欢漂亮的女孩子，还是聪明的女孩子？คุณที่แท้ชอบสาวที่สวยน่ารัก หรือสาวที่มีความสามารถคะ 你到底喜欢漂亮的女孩子，还是聪明的女孩子？คุณที่แท้ชอบสาวที่สวยน่ารัก หรือสาวที่มีความสามารถคะ 我对他们都没有兴趣，因为我只喜欢你呀。สาวแบบไหนผมก็ไม่สนใจทั้งนั้น เพราะว่าผมรักคุณเพียงคนเดียว 我对他们都没有兴趣，因为我只喜欢你呀。สาวแบบไหนผมก็ไม่สนใจทั้งนั้น เพราะว่าผมรักคุณเพียงคนเดียว。
ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ